ผักกาดเขียว อันนี้หอม ขออภัยในความมืด สินค้าเตรียมพร้อม อันนี้คือหอม ดอกหอมเลยจ้า ได้สิบกรัมอยู่ กรัมละสิบบาท ทุกอย่างในรถสิบบาทสิบบาทหมดจ้า หอมผักชี อันนี้พริก ห้อยห้อยไป เพราะว่าเต็มโลด สินค้าพร้อม พ่อค้ายังไม่พร้อม พ่อค้ายังแต่งตัวอยู่ พนักงานเตรียมของพร้อมหมดแล้ว ผักจ้าผัก ผักจ้า หลังจากเตรียมของขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว อันนี้ถอนอะไรอีก ถอน ถอนผักชี
อะไร
หมดหน้าที่ยายแดงแล้ว ยายแดงก็ หาทำคลิป หาทำคลิปต่อจ้า มาดูผักคันจองยายแดงกำลังโต เนี่ย แยกนอเพิ่นออกมากำลังใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนกำลังโต ใหญ่ซ่าอยู่เด้บ่แม่นว่าสิใหญ่ไว ผักคันจองงามๆอ้อจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อน ด้วยบรรยากาศยามเช้า สวัสดียามเช้าเด้อจ้า